สวัสดีค่ะ นี่คืองานโอบ New Year's Party นะคะ ทางโอบโซฟเนี่ยตั้งใจที่จะจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อขอบคุณตัวแทนโอบที่สู้กับเรามาตลอด หนึ่ง ปีที่เราเปิดรับตัวแทน แล้วตัวแทนของเราแต่ละคนเนี่ยคือตั้งใจมากตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาร่วมกิจกรรมกับเราทุกอย่าง แล้วก็ร่วมกันสร้างความมั่นคงทั้งทางตัวโอบเอง แล้วก็ทางตัวแทนเอง วันนี้เลยอยากจัดงานขึ้นมาเพื่อขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมลุยกับเรามาตลอด หนึ่ง ปีค่ะ งานในวันนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องแบบมีการอบรมสัมมนาทุกคนมาทานอาหารอร่อยๆที่ Glass House Park ในเลิศนี้นะคะ มาจับสลากของรางวัลตั๋วเครื่องบินที่พักใดๆ แล้วก็มีคอนเสิร์ตจากคุณนนทนนท์ด้วยวันนี้ปล่อยความเครียดอะไรทุกอย่างทิ้งไป แล้วก็มาสนุกกับโอบกันค่ะ
ฤกษ์งามยามดีที่เหล่าตัวแทนโอบทุกคนนะคะ ได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ
เราอยากสร้างธุรกิจที่ ยั่งยืนสามารถส่งต่อได้ถึงลูกถึงหลาน ปอสามารถพูดได้ว่าเงินทุกบาทที่มาลงทุนในธุรกิจนี้ คือเงินของปอทั้งหมด ปอไม่ได้มีนายทุน ปอไม่ได้ถูกใครจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์ และนี่คือแบรนด์ที่มันเกิดจากชีวิตปอ ดังนั้นปอตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด
อยากให้ตัวแทนทุกท่านนะคะ เชื่อมั่นในสินค้าเนาะว่าสินค้าเราขายได้ สินค้าดียังไงก็ขายได้อยู่แล้วอะค่ะ
ไม่ใช่แบรนด์ขายฝัน ไม่ใช่แบรนด์ตามกระแสหรือว่าแบรนด์ดารา มันคืออาชีพที่ทำให้แม่บ้านตัวเล็กๆ คนนี้นะคะ ได้มีรายได้หลัก
วันนี้ปอเลยอยากที่จะใช้โอกาสเนี้ยในการที่จะขอบคุณ
ค่ะ
ตัวแทนโอบของเรา อยากที่จะให้กำลังใจ อยากที่จะบอกว่าเราไปด้วยกันอีก มันไปได้อีก หนึ่งปีที่ผ่านมามันแค่เพิ่งเริ่ม
สวัสดีครับ Alright, baby. อยู่เฉยๆไม่ เธอมาทำให้ละลายเอาจากไปแล้วไป อย่าได้คิดที่จะ บอกว่าจะคอยให้ ยังมองหาเธอ อยู่ต่อ ใจฉัน ชื่อฉันได้ ด้วยรอยยิ้มเธอ เธอและเธอและเธอและเธอ ขอบคุณมากครับ